สวัสดีกันด้วยนะครับ พบกับผมอีกแล้วนะครับ ตอนนี้เราจะมาสอนโหลดคุกกี้รันจีนนะครับ เราต้องนี่เราต้องมีนี่ กดเข้าไปอันนี้ ลบอ่ะ อืม อืม ขอหา อันนี้มันในนี่นะครับ อืม นี่นะครับ ให้คุณกดดาวน์โหลดนะครับ คุณกดดาวน์โหลดแล้วใช่ไหมครับ กดเปิดครับ อืม ดาวน์โหลดเสร็จแล้วใช่ไหมครับ กดอีกครับ ให้คุณพิมพ์ไปว่า คุกกี้รันจีน เอ้ย คุกกี้รันนะครับ นี่มันก็จะขึ้นมานะ ให้คุณกดดาวน์โหลด นะครับ พอคุณกดดาวน์โหลดเสร็จแล้วใช่ไหมครับ ก็รอนะครับ อืม รอ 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 บอกให้รอ ทำไมถึงรอนะครับ จะได้แล้วนะครับ อีกแค่นิดเดียวเองนะครับ ก็จะเสร็จแล้ว มีหลายตอนเลยนะครับ ผมเล่นคุกกี้รันธรรมดา มันก็ไม่สนุกนะ เลยเปลี่ยนแนวบ้างนะครับ อืม เสร็จแล้ว กดไปเลย กดไปเลยนะครับ จริงครับ อืม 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 ตอนนี้ก็เป็นเวลาสี่ทุ่มนะครับ อืม จะห้าทุ่มแล้วนะครับ อืม อืม โอเคยังถ่ายอยู่นะครับ เขียนกด เรียบร้อยไปนะครับ แล้วก็กดออก โอเค ตอนนี้เก็บไป เท่านี้คุณก็จะได้คุกกี้รันจีน มา แบบง่ายๆแล้วนะครับ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ขอบคุณค่ะ